สำหรับสินค้าที่เป็น Google TV วิธีการปิดภาพ Screen Saver กรณีที่เรามีการเปิดทีวีทิ้งไว้ในระยะเวลานานๆ เราจะสังเกตว่าจะมีในส่วนของภาพ Screen Saver เหมือนภาพพักหน้าจอนะครับ มาที่หน้าทีวี เราจะทำการปิดนะครับ โดยวิธีนี้อันดับแรกนะครับ ให้ลูกค้าเข้าไปที่หน้า Home หลักของ Google TV และให้ลูกค้า นะครับเลื่อนเมนู มาทางด้านขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นเมนูการตั้งค่า กดตกลงนะครับ และก็เลื่อน นะครับมาที่ระบบครับ กดโอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ลูกค้าเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงหน้าเมนูกำลังไฟและพลังงานนะครับ กดโอเค จะเป็นเมนูอยู่ล่างสุดนะครับ ที่เรียกว่าบริการไร้หน้าจอ นะครับ ตรงนี้ก็กดโอเคได้เลย นะครับ เมนูตอนนี้อยู่ที่ปิดอยู่นะครับ ก็จะไม่สามารถโชว์ในส่วนของภาพ Screen Saver ได้ แต่เมื่อถ้าเราเปิดนะครับ เวลาที่เราดูทีวีไปสักพัก เครื่องจะมี ภาพพักหน้าจอเกิดขึ้นนะครับ ถ้าตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องการก็สามารถปิดได้เลยครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถกด back หรือว่ากดปุ่ม Home ที่เป็นรูปบ้านได้เลยนะครับ ก็ภาพก็จะไม่มีภาพ Screen Saver หรือภาพพักหน้าจอแล้วนะครับ